Daemon Prince คืออดีตมนุษย์ผู้มีชีวิต ยอดนักรบแห่ง Chaos Space Marine พ่อมดมืด Chaos Sorcerer หรือกระทั่งเหล่าปีศาจที่ได้รับพรจากเทพเจ้าแห่ง Chaos จากการแสดงความภักดีและอุทิศตนอย่างแท้จริงของพวกมัน จนกลายเป็นดั่งเครื่องมือแห่งอำนาจที่สมบูรณ์แบบของเหล่าเทพ และพวกเขาคือผู้ที่ชนะความบ้าคลั่งแห่ง Warp และผ่านการกลายพันธุ์ที่ไม่ทำลายตนเอง แต่ร่างกายและจิตใจกลับหลอมรวมเข้ากับพลังแห่ง Chaos อย่างสมดุล จนได้รับการยกระดับ และจุติเป็น Daemon Prince ที่มีร่างกายเต็มด้วยพลังเหนือธรรมชาติ ไม่แก่ไม่ตาย และสามารถเดินทางผ่านมิติ Warp ได้ราวกับเป็นสวนหลังบ้านของตนเอง รูปร่างของ Daemon Prince จะแตกต่างกันตามเทพที่มอบพลังให้ บางตนเป็นจอมปีศาจที่มีร่างกายสูงใหญ่ มีปีก เขา กรงเล็บ และพลังที่แผ่รัศมีออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว บางตนมีรูปลักษณ์ที่หลอกล่อเย้ายวน เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์และความเจ้าเล่ห์ แต่ไม่ว่าจะมีร่างเป็นเช่นไร ทุกตนล้วนถูกประทับตราไว้ด้วยพลังแห่ง Chaos Daemon Prince บางตนยังคงสติปัญญาและจุดประสงค์ดั้งเดิมของตนเองไว้ได้ เช่น แมกนัสเดอะเรดที่ยังคงเป็นผู้นำแห่ง Thousand Sons และเบลาคอร์ที่เป็น Daemon Prince ตนแรกและทรงพลังที่สุด แต่หลายตนก็ได้ละทิ้งความเป็นตัวตนดั้งเดิม จนกลายเป็นดั่งเครื่องมือของเหล่าเทพที่พวกเขารับใช้ การเป็น Daemon Prince ถือเป็นรางวัลสูงสุดในสายตาของเหล่าผู้รับใช้แห่ง Chaos และก็เป็นดาบสองคม เพราะผู้ที่ล้มเหลวในเส้นทางนี้อาจจะไม่ได้รับการยกระดับ และถูกพลังแห่ง The Warp กลืนกิน และกลายเป็น Chaos Spawn ร่างกลายพันธุ์อันบิดเบี้ยวไร้สตินึกคิด จนไม่สามารถคงตัวตนใดๆได้ Daemon Prince จะปรากฏตัวในสนามรบพร้อมพลังที่เหนือธรรมชาติ ที่ได้ประทานมาโดยเหล่าองค์เทพ พวกเขาจะเดินนำหน้าเหล่า Cultist Demon Engine และกองทัพแห่งความบ้าคลั่งของ Chaos เป็นทั้งผู้นำผู้พิพากษา และอาวุธที่ทรงพลังของเหล่าเทพ Chaos ในร่างเดียวกัน